สวัสดีครับ แหล่งข่าววงในก็อัปเดตอาการเจ็บของอัจฉราพรคงยศกับพิมพิชยาก๊กรัมย์สองนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เกมแพ้อิตาลีศึกเนชั่นลีกปี 2023 นะครับ ความเคลื่อนไหวหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติอิตาลีไป 2-3 เซต ในศึกเนชั่นลีก 2023 นัดแรกที่ตุรกี เกมนี้อัจฉราพรคงยศดาวตบทีมชาติไทยมีอาการบาดเจ็บในเซตที่ 4 จนต้องนั่งรถเข็นออกจากสนามนะครับ และล่าสุดอายสอนสวรรค์ภูวิจิตรอดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทย ปัจจุบันเป็นพิธีกรรายการข่าวทางช่อง 7 HD ได้เดินทางเกาะติดการทำข่าววอลเลย์บอลหญิงไทยที่ตุรกีได้โพสต์เฟซบุ๊กรายงานว่าเจอน้องหมีก็คือเพียวอัจฉราพรคงยศนั่นเองนะครับ น้องบอกเป็นตะคริวไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ส่วนน้องบีมก็เป็นตะคริวเหมือนกัน อากาศเย็นฝนตก ก็เอาเป็นว่าสองนักตบสาวไทยก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราก็หายห่วงกันได้แล้วนะครับ นัดต่อไปก็ลงสนามเล่นได้อย่างแน่นอนละครับ